หลังจากที่ลูกค้าคลิกที่โฆษณาของคุณแล้ว พวกเขาไปที่ไหนหรือทำอะไรจากนั้น ลูกค้าโทรหาคุณทันที หรือกรอกแบบฟอร์มเพื่อสมัครรับข้อมูล หรือติดตามข่าวสาร หรือคลิกซื้อสินค้าออนไลน์ หรืออ่านบทความบนเว็บไซต์ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า Conversion คุณสามารถดูรายงาน Conversion ได้ด้วยการใช้เครื่องมือวัด Conversion ในบัญชี AdWords ของคุณ คุณจะสามารถตรวจสอบได้ว่าลูกค้าได้ทำสิ่งที่คุณต้องการ หลังจากที่คลิกโฆษณาของคุณหรือไม่ ด้วยข้อมูลนี้คุณจะสามารถดูได้ว่าคำหลักคำไหนที่เรียกลูกค้าให้คุณได้ดี ซึ่งคุณจะสามารถเลือกที่จะใช้คำที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากที่สุด ตัวอย่างเช่น เจนมีร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์ และอยากรู้ว่าคำหลักคำไหนที่ก่อให้เกิดการซื้อออนไลน์มากที่สุด เจนสามารถติดตั้งโค้ด Conversion ในหน้าขอบคุณ ซึ่งจะแสดงก็ต่อเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าออนไลน์สำเร็จแล้ว ซึ่งเจนจะสามารถดูข้อมูลยอดขายที่มาจากคำหลักของ AdWords และเลือกกลยุทธ์ในการปรับราคาเสนอได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรามาดูวิธีการติดตั้งเครื่องมือวัด Conversion กันค่ะ ก่อนอื่นลงชื่อเข้าใช้บัญชี AdWords ที่ adwords.google.com ไปที่แถบเครื่องมือ จากนั้นเลือก Conversion คลิกบวก Conversion ตั้งชื่อ Conversion และเลือกประเภทของ Conversion ที่คุณต้องการติดตาม หากคุณต้องการติดตามจำนวนการดูของหน้าเว็บหน้าใดหน้าหนึ่ง เช่น หน้าขอบคุณ ให้เลือกหน้าเว็บ คลิกบันทึกและดำเนินการต่อ ทำการตั้งค่าตามต้องการ แล้วคลิกบันทึกและดำเนินการต่อ หากคุณมี webmaster ที่ทำเว็บไซต์ให้กับคุณ ให้คลิกที่บุคคลอื่นเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโค้ด จากนั้นให้ใส่อีเมลของ webmaster แล้วกดส่งอีเมล แต่ถ้าคุณทำเว็บไซต์เอง ให้กดที่ฉันเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโค้ด จากนั้น Copy Code Conversion แล้วกดเสร็จสิ้น ต่อมาให้วางโค้ดในหน้าที่คุณต้องการจะติดตาม ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการติดตามจำนวนการสมัครรับข่าวสาร ให้วางโค้ดที่หน้าการสมัครรับข่าวสาร หากคุณต้องการติดตามยอดขายออนไลน์ ให้วางโค้ดที่หน้าเสร็จสิ้นการซื้อออนไลน์ ตรวจสอบให้มั่นใจว่าคุณวางโค้ดระหว่างส่วน body ใน HTML ของหน้าเว็บ นี่คือตัวอย่างการวางโค้ด Conversion หากโค้ดติดตั้งอย่างถูกต้อง คุณจะเห็นสถิติข้อมูล Conversion แสดงภายใน 24 ชั่วโมง สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ AdWords โปรดไปที่ศูนย์ช่วยเหลือของ AdWords ขอบคุณที่ใช้ AdWords ค่ะ